ชีวิตของคนเราส่วนใหญ่มักจะหมดไปกับการต่อสู้ แก้ไข หรือพยายามควบคุมสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ไม่ได้ดั่งใจ การจราจรที่ติดขัด หรือแม้แต่คำพูดของคนอื่นที่ทำให้เราเสียความรู้สึก มันเหมือนเราใช้พลังงานแทบทั้งหมดไปกับการรับมือกับโลกภายนอกเลย
เป็นความจริงที่พวกเราส่วนใหญ่เผชิญอยู่ทุกวันครับ เราเชื่อว่าถ้าเราสามารถจัดการกับปัญหาภายนอกเหล่านี้ได้ เราก็จะมีความสุขมากขึ้น
ใช่เลยค่ะ ความคิดมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ซึ่งมันเหนื่อยมาก แล้วบางทีก็อดท้อไม่ได้ ว่าทำไมเราต้องเจอกับเรื่องพวกนี้ไม่จบไม่สิ้นสักที เหมือนสู้เท่าไหร่ก็ไม่เคยชนะเด็ดขาด
ถ้าอย่างนั้นผมอยากจะลองเสนออีกมุมมองหนึ่งนะครับ ว่าถ้าหากสิ่งที่เรารบราฆ่าฟันอยู่ทุกวัน ทั้งงานด่วน คนที่ไม่น่ารัก หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แท้จริงแล้วอาจจะไม่ใช่ต้นตอของความทุกข์ที่เราเป็นอยู่เลยล่ะครับ
เดี๋ยวนะคะ มันจะไม่ได้เป็นต้นตอได้ยังไงคะ ก็ในเมื่อเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นจริง และส่งผลกับเราจริง ๆ ความรู้สึกแย่ๆ มันก็มาจากเรื่องพวกนี้โดยตรงไม่ใช่หรอคะ
เรื่องเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงครับ แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าก็คือ เรื่องที่เกิดขึ้นกับความทุกข์ที่เกิดในใจเราเป็นสิ่งเดียวกันจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้ผมอยากจะชวนกันมาตามหาสถาปนิกที่มองไม่เห็นที่ซ่อนตัวอยู่ในกลไกความคิดของเราทุกคน ผู้ออกแบบความรู้สึกเจ็บปวดและผิดหวังโดยที่เราไม่เคยสังเกตเห็น และผมเชื่อว่าเมื่อการเดินทางครั้งนี้จบลง เราจะพบว่าเรามีอำนาจในการควบคุมความรู้สึกของตัวเอง มากกว่าที่เคยจินตนาการไว้มากครับ
สถาปนิกที่มองไม่เห็น ฟังดูเป็นปริศนามากเลยค่ะ แต่ถ้าให้ลองคิดตามความรู้สึกจริง ๆ ตอนนี้ พอนึกถึงเรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจล่าสุด มันก็เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ ว่ามันมาจากไหน อย่างการที่เพื่อนร่วมงานไม่ให้ความร่วมมือในโปรเจกต์ มันก็ย่อมทำให้เราหงุดหงิดเป็นธรรมดา ความหงุดหงิดมันก็เกิดจากการกระทำของเขา มันน่าจะตรงไปตรงมาแบบนั้นนะคะ
นั่นคือสมการที่เราคุ้นเคยกันดีครับ เราถูกสอนให้เชื่อมโยงเหตุการณ์ภายนอกเข้ากับความรู้สึกภายในแบบหนึ่งต่อหนึ่งมาตลอด ฝนตก รถติดทำให้หงุดหงิด สอบตกทำให้เสียใจ ทั้งหมดนี้ดูเหมือนเป็นกฎตายตัวของเหตุและผล
ถูกต้องค่ะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์กอไก่ ความรู้สึกขอไข่ก็จะไม่เกิดขึ้น ถ้าเพื่อนร่วมงานคนนั้นทำงานของเขาให้ดี ฉันก็คงจะไม่นั่งหงุดหงิดอยู่แบบนี้
นั่นคือความเชื่อที่ทรงพลังมากครับ แต่ถ้ามันเป็นกฎที่ตายตัวจริง ๆ เคยตั้งข้อสังเกตไหมครับ ว่าทำไมคนสองคนที่เจอเหตุการณ์แบบเดียวกันเป๊ะๆถึงได้มีความรู้สึกทุกข์ในระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงได้
อืม นั่นสินะคะ นึกภาพออกเลยค่ะ คนหนึ่งอาจจะแค่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่ารำคาญ แล้วก็หาทางแก้ไขต่อไป แต่อีกคนอาจจะเก็บมาคิดมากจนนอนไม่หลับไปหลายคืนเลยก็ได้ ทั้งที่เจอเรื่องเดียวกัน
ใช่ครับ ถ้าเหตุการณ์ภายนอกเป็นสาเหตุเดียวจริง ๆ ทุกคนก็ควรจะรู้สึกเหมือนกันและเท่ากัน แต่มันไม่เป็นเช่นนั้น นั่นเป็นเพราะว่ามันมีปัจจัยที่ซ่อนอยู่อีกตัวหนึ่ง ที่ทำงานอยู่ระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และความรู้สึกของเรา ปัจจัยนี้เองครับ ที่เป็นตัวตนของสถาปนิกที่เรากำลังตามหากันอยู่
ปัจจัยที่ซ่อนอยู่เหมือนมีตัวแปรลับที่เรามองข้ามไปตลอดเลยนะคะ แล้วมันคืออะไรกันแน่คะ พอจะมีคำใบ้ให้บ้างไหม
แน่นอนครับ ลองจินตนาการตามแบบนี้นะครับ เบาะแสแรกคือ ในหัวของเราทุกคนมีผู้กำกับภาพยนตร์ส่วนตัวอยู่หนึ่งคน เขามีหน้าที่เขียนบทและกำกับหนังเรื่องชีวิตที่สมบูรณ์แบบของฉัน เขามีภาพในหัวที่ชัดเจนมากว่าทุกอย่างควรจะเป็นอย่างไร เพื่อนร่วมงานควรจะช่วยเหลือฉัน รถบนถนนควรจะโล่ง แฟนของฉันควรจะเข้าใจฉันเสมอ
โอ้โห พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดมากเลยค่ะ ผู้กำกับในหัวของดิฉันนี่คงจะเข้มงวดน่าดูเลยค่ะ เพราะอยากให้ทุกฉากออกมาสมบูรณ์แบบตามที่คิดไว้
ใช่เลยครับ และผู้กำกับคนนี้ก็รักและยึดมั่นในบทภาพยนตร์ของตัวเองมาก ทีนี้เบาะแสที่สองก็คือ โลกแห่งความเป็นจริง กลับไม่ใช่นักแสดงที่เชื่อฟังผู้กำกับของเราครับ โลกความจริงมีบทของตัวเอง และชอบที่จะแสดงสดอยู่เรื่อยไป บางครั้งนักแสดงที่เราคาดหวังให้พูดอย่างหนึ่ง เขากลับพูดอีกอย่าง ถนนที่ในบทเขียนไว้ว่าต้องโล่ง วันนี้กลับมีการก่อสร้างกระทันหัน
พอจะเข้าใจแล้วค่ะ มันคือการปะทะกันระหว่างบทที่เราเขียนขึ้นมาในใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในโลกภายนอก
แม่นยำมากครับ และการปะทะหรือช่องว่างที่เกิดขึ้นตรงนี้ คือเบาะแสชิ้นที่ 3 ที่สำคัญที่สุดครับ จุดที่ความเป็นจริงไม่ยอมดำเนินไปตามบทของผู้กำกับในหัวเรา จุดนั้นคือโรงงานผลิตความทุกข์ของเราครับ ความผิดหวัง ความโกรธ ความเสียใจ อารมณ์ด้านลบทั้งหมดไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์นั้นโดยตรง แต่เกิดจากแรงต้านระหว่างความเป็นจริง กับบทภาพยนตร์ที่เรากำไว้แน่นในใจ
เป็นมุมมองที่น่าทึ่งมากค่ะ แสดงว่ายิ่งผู้กำกับในใจของเรายึดติดกับบทมากเท่าไหร่ พอเจอเรื่องที่ไม่เป็นไปตามบท ก็จะยิ่งเกิดแรงต้านมหาศาล และความทุกข์ก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นด้วยแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมคะ
คุณสรุปหัวใจของมันได้สมบูรณ์แบบครับ นั่นคือกลไกที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เราไม่ได้ทุกข์เพราะรถติด แต่เราทุกข์เพราะในบทของเราวันนี้เราควรจะไปถึงที่ทำงานตรงเวลา เราไม่ได้ทุกข์เพราะถูกปฏิเสธ แต่เราทุกข์เพราะในบทของเราเราควรจะได้รับการยอมรับ ยิ่งบทในหัวของเราตายตัวและไม่ยืดหยุ่นมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งสร้างความทุกข์ให้ตัวเองมากขึ้นเท่านั้น โดยไม่เคยตระหนักเลยว่าเราเองที่เป็นของเขียนและกำกับบทละครแห่งความทุกข์นี้ขึ้นมา
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกเหมือนโดนค้อนทุบเลยค่ะ มันจริงจนน่าตกใจ ที่ผ่านมาเราเอาแต่ชี้นิ้วโทษสิ่งต่างๆ รอบตัว โดยที่ไม่เคยหันกลับมามองผู้กำกับในหัวของเราเลย งั้นตอนนี้ขอถามคำถามที่สำคัญเลยนะคะ สรุปแล้วสิ่งนั้นที่ทำร้ายเราทุกวัน หรือสถาปนิกที่มองไม่เห็นที่คอยออกแบบความทุกข์ให้เรา แท้จริงแล้วตัวตนของมันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ สิ่งที่ทำร้ายคุณทุกวันไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นภายนอก แต่คือพิมพ์เขียวความคาดหวังที่เรายึดถือไว้อย่างเหนียวแน่นจนไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ
สถาปนิกคนนั้นคือใจของเราเองที่สร้างและยึดติดกับพิมพ์เขียวนี้อย่างสุดชีวิต มันคือภาพของโลกที่ควรจะเป็นในความคิดของเรา ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ แต่เกิดจากการที่เหตุการณ์ไม่ตรงกับพิมพ์เขียวที่เราวาดไว้ต่างหาก นี่คือความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ความเจ็บปวดทั้งหมดในชีวิตของเราค่ะ
พิมพ์เขียวความคาดหวัง มันก็คือสิ่งเดียวกับบทหนังของผู้กำกับที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันคือสิ่งเดียวกัน แต่การใช้คำว่าพิมพ์เขียวจะทำให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะมันไม่ใช่แค่บทละคร แต่มันคือแบบแปลนที่เราเชื่อว่ามันถูกต้องและยุติธรรมที่สุด เรามีพิมพ์เขียวว่าคนที่รักเราควรจะปฏิบัติต่อเราอย่างไร เรามีพิมพ์เขียวว่าความพยายามควรจะนำไปสู่ความสำเร็จเสมอ เรามีพิมพ์เขียวว่าโลกควรจะดำเนินไปในทิศทางไหน พิมพ์เขียวเหล่านี้คือรากฐานที่ค้ำจุนความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยของเรา
แล้วพอความเป็นจริงมันไม่ได้สร้างตามแบบแปลนนั้น โครงสร้างในใจของเราก็เลยพังทลายลงมา ถูกต้องครับ มันไม่ใช่แค่สั่นคลอน แต่มันคือการพังทลายเลย ความเจ็บปวดรุนแรงที่เราได้รับ คือเสียงกรีดร้องของสถาปนิกที่เห็นแบบแปลนของตัวเอง ถูกฉีกทำลายลงต่อหน้าต่อตา ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และเป็นไปโดยอัตโนมัติ เราจึงมักเข้าใจผิดมาตลอดว่า สิ่งที่ทำร้ายเราคือโลกภายนอก แต่แท้จริงแล้วมันคือการพังทลายของพิมพ์เขียวภายในใจเราเอง
พอเข้าใจแบบนี้แล้วเหมือนได้กุญแจมาไขปริศนาที่ค้างคาใจมานานเลยค่ะ แต่มันก็มีคำถามต่อมาว่า แล้วเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง ในเมื่อการมีคาดหวังก็ดูเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ เราจะใช้ชีวิตโดยไม่มีพิมพ์เขียวเลยได้หรือคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เราไม่จำเป็นต้องโยนพิมพ์เขียวทั้งหมดทิ้งไป การวางแผนหรือการตั้งเป้าหมายยังคงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แต่หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่การกำจัดพิมพ์เขียว แต่อยู่ที่การเปลี่ยนคุณสมบัติของมัน จากแผ่นหินที่แข็งกระด้าง ให้กลายเป็นดินเหนียวที่ยืดหยุ่น ที่พร้อมจะถูกปั้น และปรับเปลี่ยนรูปทรงไปตามความเป็นจริงที่ปรากฏตรงหน้าได้เสมอ
จากแผ่นหินให้กลายเป็นดินเหนียว เป็นภาพเปรียบเทียบที่เข้าใจง่ายมากค่ะ แล้วเราจะเริ่มฝึกฝนให้ใจของเรายืดหยุ่นแบบนั้นได้อย่างไรคะ มีเครื่องมือหรือวิธีคิดง่ายๆ ที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีไหมคะ
มีแน่นอนครับ เป็นเทคนิคที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก ผมเรียกว่าเทคนิค จับให้ได้ บอกให้ชัด มีเพียง2ขั้นตอนเท่านั้น
จับให้ได้บอกให้ชัด
ขั้นตอนแรก จับให้ได้ ในวินาทีที่คุณรู้สึกถึงอารมณ์ด้านลบ ไม่ว่าจะเป็นความหงุดหงิด ความโกรธ หรือความผิดหวัง ให้ลองหยุดสักครู่หนึ่ง แทนที่จะพุ่งความสนใจไปที่สิ่งภายนอกที่กระตุ้นคุณ ให้ลองหันสปอตไลท์กลับเข้ามาข้างใน แล้วจับความรู้สึกนั้นให้ได้ แค่รับรู้กับตัวเองว่า อ๋อ ตอนนี้ความรู้สึกหงุดหงิดกำลังเกิดขึ้นนะ เหมือนเราเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางต่อปรากฏการณ์ในใจตัวเอง
แค่สังเกตและรับรู้มันก่อน โดยยังไม่ต้องทำอะไร
ใช่ครับ และขั้นตอนที่ 2 บอกให้ชัด หลังจากจับความรู้สึกได้แล้ว ให้ลองถามตัวเองด้วยความเมตตาว่า ความรู้สึกนี้เกิดขึ้น เพราะฉันกำลังยึดถือพิมพ์เขียวอะไรอยู่ แล้วลองตอบออกมาให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่น ฉันกำลังผิดหวัง เพราะฉันมีพิมพ์เขียวว่า เขาควรจะทำตามที่สัญญาไว้ หรือฉันกำลังโกรธ เพราะฉันมีพิมพ์เขียวว่า เรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับฉัน
อ๋อ มันคือการดึงเอาพิมพ์เขียวที่ซ่อนอยู่ออกมากลางแสงไฟให้เราเห็นหน้าตามันชัดๆ นั่นเอง
ถูกต้องครับ การบอกให้ชัด หรือการระบุชื่อพิมพ์เขียวนี้ มันมีพลังเหมือนการเปิดไฟในห้องที่มืดมิด ทันทีที่คุณเห็นหน้าตาของความคาดหวังนั้นชัดๆ อำนาจที่มันเคยมีเหนือคุณจะลดลงอย่างมหาศาล เพราะคุณได้เปลี่ยนสถานะจากนักแสดงที่ติดอยู่ในบท มาเป็นผู้ชมที่เห็นโครงเรื่องทั้งหมด มันช่วยสร้างระยะห่างเล็กๆ ระหว่างตัวคุณกับอารมณ์ทำให้คุณไม่ถูกความรู้สึกนั้นครอบงำ และเปิดโอกาสให้คุณได้เลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นอย่างมีสติมากขึ้น
เป็นวิธีที่ดูเรียบง่าย แต่ก็รู้สึกได้เลยค่ะว่า น่าจะทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ แค่จับความรู้สึกให้ทัน แล้วบอกพิมพ์เขียวที่อยู่เบื้องหลังให้ชัดเจน
หัวใจของมันอยู่ในความเรียบง่ายนี่แหละครับ เมื่อเราฝึกฝนบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นรูปแบบพิมพ์เขียวประจำตัวของเรา และจะเริ่มเข้าใจว่าความทุกข์ส่วนใหญ่ในชีวิตก็เกิดจากพิมพ์เขียวซ้ำๆ และเมื่อนั้นเราจะเริ่มผ่อนคลายกับบทที่ไม่เป็นไปตามแผนได้มากขึ้น และเรียนรู้ที่จะสนุกกับการแสดงสดของชีวิต ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริง ที่ไม่ได้มาจากการควบคุมโลกภายนอก แต่มาจากการทำความเข้าใจและยืดหยุ่นกับโลกภายในของเราเอง
วันนี้เป็นอีกหนึ่งตอนที่รู้สึกว่าได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในใจจริง ๆ ค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะได้มุมมองและเครื่องมือที่ดี กลับไปลองใช้กับสถาปนิกที่มองไม่เห็นในใจของตัวเองกันนะคะ